สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็จะมาล่าปลากันนะครับ เดี๋ยวดูว่าจะได้สักกี่ตัวนะครับ ตอนนี้เย็นละประมาณห้าหกโมงละ กุ้งกระโดดกันเต็มเลยอ่ะ เดี๋ยวดูก่อนนะว่ามันหมก เดี๋ยวก่อน โอ้ยน่าจะได้กลัวแบบมันหลุดฝั่งนี้มือซ้ายด้วยวะนะ โอ้ยเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวต้องเอาเข้าไอ้นี่เลย ดูก็โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวก่อน ได้แล้ว ได้แล้ว นี่ นี่ปลาใน นี่นะครับ เกียงจะหลุด ให้ดูเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆ ให้ดู ตัวใหญ่ไหม ต้องจับตรงนี้มันอ้วนมากไข่หรืออะไรก็ไม่รู้ เดี๋ยวเอาขึ้นก่อนยะ อันนี้ก็ปลาในนะครับ ดูปากกันคล้ายๆปลาคาร์ฟตัวเลย ท้องใหญ่มากถ้าทางจะไข่หรือว่า อะไรก็สักอย่างหรือกินอิ่มโอเคครับ ได้ไหมเอ่ย
ก็ถ่ายบอกว่าพี่ติดงมหอยหน่อยสิ
ตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่
นะ ฮาริมะ
ตัวกำลังดี
มาถ่ายลุงติดงมหอยหน่อย
อ่ะถ่ายเข้าหน่อย
อันนี้มันละกอแต่อันนี้ตำไม่อร่อย
อันนี้ก็ค่าลิหอยแท้นะครับ
ฮอลแลนด์ตำไม่อร่อย
ต้องมะละกอยาวๆใช่ไหม
ใช่
ถ้าน้ำเย็นเอาไหมพี่
อันนู้นบริการน้ำถึงที่
นี่ปลากระดี่เอาหมดเลยนะครับตอนนี้กำลังจะโละบ่อ ไหน เขาทำงานกันเป็นครอบครัวเป็นทีมนะครับ มีคนเสิร์ฟนะเอาปลาช่อนไปเลยมันก็โดดลงบ่อ
พูดไงถามนู่นเดี๋ยวจะเอามาอีก
อยู่ตรงท่อ
เนี่ยบ่อนี่เด็กยังโคมเดียวพุ่งมาเต็ม เย็นมาตัวใหญ่นะในบ่อแล้วน่ะ
เหมือนมันไม่บกเลยอ่ะ
ลงบ่อ
ปลาอะไรโต้
ปลายี่สก โอ้ยปลาดุกแม่งมันไม่หนีอะเดินเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวโคมตรงนี้ นี่ยี่สกครับ โอ้โห โอ้ อย่าดิ้นสิ โอ้ นี่ ปลายี่สกนะครับ ตัวกำลังแบบน่ากินเลย
แกงเผ็ดน้ำมันแน่นอน
พริกแกงก็มี
พริกแกงมีแล้วไปหา
ตัวยาวไหม ได้มาสามตัวนะครับอยู่ในนี่อีกหนึ่งตัว
ไปหาน้ำเขือ
นี่ สามตัว
ใส่น้ำเขือหน่อย
ตอนนี้กี่โมงแล้วไม่รู้ล่าจนได้อ่ะ
พอแล้วเลิกกันได้แล้ว
สามตัว
มืดค่ำแล้ว
นี่ จะขึ้นแล้วได้ปลาดุกมาอีกสองสรุปได้ปลาดุกสามตัวดิลากขึ้นมาตั้งแหเลย ตอนแรกคิดว่าได้ตัวเดียวเจอยักษ์ที่ขาไปนิดนึงแต่โดนยักษ์ตั้งแต่เด็กแล้วจนชินแล้ว เดี๋ยวจะแกะให้ดูว่าตัวมันขนาดไหน ใหญ่มาก ส่วนอีกคนหนึ่งยังไม่ได้เลยนะยืนจ๋องอยู่ในบ่อนะ <laughs> มองไม่เห็นแล้ว
อ๋อเห็นละ
โอเคเดี๋ยวจะแกะให้ดูว่าเป็นยังไง
แกงเผ็ดน้ำมันแน่นอน
พริกแกงก็มี
พริกแกงมีแล้วไปหา
ยาวไหม ได้มาสามตัวนะครับอยู่ในนี่อีกหนึ่งตัว
ไปหาน้ำเขือ
สามตัว
ใส่น้ำเขือหน่อย
ตอนนี้กี่โมงแล้วไม่รู้ล่าจนได้อ่ะ
พอแล้วเลิกกันได้แล้ว
สามตัว
มืดค่ำแล้ว
นี่ได้มาไอช่อนหลุดไปทั้งสองสามตัวนี่ตัวเบลอเลยตัวไหนว่ายักษ์ตูดกูเลย <laughs> แม่งนั่งทับยักษ์ตูดยักษ์มือ โชคดีนะไม่ปวด ตัวใหญ่มากดูดิ เลอะเลย
เป็นเราด้วยดูยักษ์แล้วปวดอ่ะ
ดูดิ
อาบน้ำแล้ว
อืม ตัวไม่ใหญ่กว่ามือดูข้อมือดิ
โอ้ย
โอ้ย ดูดิอลังการงานสร้างเลยแม่มารีกินได้กินไปอีกหลายวันเลย
เปล่าเอากลับกรุงเทพหมดนั่นแหละ
<laughs> โอเค
ทอดออกไปเลยไปผัด
นี่แหละ นี่ ส่วนนี่ปลานิลกับปลาตะเพียนที่ได้เดี๋ยวดูในกระมังว่าเยอะขนาดไหน
ถ้าถ้ารอให้มันมาทำไอ้น้ำตกนะมันต้องถ่ายกว่าจะได้เสร็จรสชาติหมดพอดีเลย
นี่
เราจะได้กิน
เออมันต้องถ่ายลงโพสต์โน่นโพสต์นี่เยอะ
วันนี้ไม่ได้ทำกับข้าวพวกบ่นใหญ่ใช่
วันนี้กินอย่างเดียว
นี่ปลานิลปลาตะเพียน
ปลาตะเพียนเขาได้เว้ย
ปลาตะเพียนได้ตั้งหลายตัว
อันล็อก
เหรอ
นี่อันนี้ปลาช่อน <laughs> หลุดไปตั้งหลายตัว
ขอ
จะไปไหนอะน่ะ
หาหามินขอชีวิต